สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนจระเข้ของเขาไปไหนนะอุ้ยหลวงพ่อฮะตัวเหี้ยเลยแย่วะเนี่ยมีหลวงพ่อหน่วยอะไรวะน่ะ
รอคนเขา นัวเนียในผับ เข้าไป
บัตรละเยียคุณคือตัวอะไร
ทหารครับผม
ทหารเหรอ
คุณน่ะเป็นตัวอะไร
จระเข้
จริงๆผมว่าเป็นพวกแบบสัตว์ประหลาดอะ
สัตว์ประหลาดเหรอคุณเบียวหรือเปล่า
ดู เอาเฮ้ย
อยากรู้ว่าเขาพูดอะไรกันอะตอนเช็คบอล check sound อะลองจ่ายดูดิลองจ่ายสัก200,000ดู
ค่ะ
ไม่ใช่
ขอบคุณนะคะจุ๊บ
200,000 เชี่ยเดี๋ยวนะกูก็เดี๋ยว ขอให้เราได้ไหมอยากฟังผู้ชายอะ จุ๊บมั่วจระเข้หน่อยได้ไหม
โอ้ยจระเข้ขาว
พี่เป็น manager หรือเปล่า
ครับใช่ครับ
ผมทำงานผับได้ไหม
แปลงร่างปกติได้ไหม
จระเข้ได้ไหม
ปกติได้ไหมครับ
ลองจระเข้ดูไหมล่ะ
จะรับ feel ไหนอ่ะ feel แฟนเหรอ
feel จระเข้
อะไรนะ
จระเข้มาแล้ว
เช็ค sound ได้ไหมครับคนนี้
check sound ได้ครับ
<laughs> ไหนเท่าไหร่ครับ
ไอ้เหี้ย
check sound เนี่ย
เท่าไหร่ก็ได้
เท่าไหร่ก็ได้
โอ้ยพี่ชายชื่ออะไร
เนี่ย <laughs> ชื่อไดโน
พี่ไดโนครับจุกมั่ว โอ้โหจุกมั่ว
เช็คซาวเท่าไหร่จ๊ะ
เท่าไหร่ก็ได้ โอ้โหบาทเดียวพี่สาวชื่ออะไร
ชื่อฟ้าครับ
พี่ปาร์คครับจุบมั่ว
ได้
จุบมั่ว